เจ้าเลข 520 เนี่ยมันคือรหัสอะไรกันแน่ ทำไมวันนี้นะคะมันถึงติดเทรนด์ทวิตเตอร์ได้เยอะขนาดนี้ อยากรู้แล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็มาพบกับสุกี้อีกแล้วค่ะในช่อง SukiChic นะคะ วันนี้สุกี้นะคะได้ดูทวิตเตอร์เนาะ แล้วก็เห็นในทวิตเตอร์เนี่ยนะคะ มีแฮชแท็กที่ติดอันดับเนาะ top 20 ของ Thailand เนี่ย จะมีเลข 520 นะคะ แทรกอยู่ในนั้นเนี่ยหลายแฮชแท็กทำให้แบบเอ๊ะรู้สึกว่าเจ้าเลข 520 เนี่ยมันคือรหัสอะไรกันแน่ ทำไมวันนี้นะคะมันถึงติดเทรนด์ทวิตเตอร์ได้เยอะขนาดนี้นะคะ รหัสนี้นะคะมาจากภาษาจีนนะคะ โดยที่เลข 5 เนี่ยนะคะ ในภาษาจีนเนี่ยจะออกเสียงว่าอู่ แล้วก็เลข 2 นะคะคือเออแล้วก็เลข 0 นะคะคือหลิง ฉะนั้นเนี่ยรวมกันเนี่ยมันจะเป็นอูเออหลิงนะคะ ถ้าสำเนียงไม่ค่อยถูกต้องก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คือหน้าอาจจะจีนแต่ภาษาจีนนี่แบบว่าความรู้แบบโอ basic สุดๆเลยนะคะ คือว่าอูเออหลิงเนี่ยนะคะ ซึ่งมาจาก 520 เนี่ยแหละเนาะ มันดันไปเป็นคำพ้องเสียงนะคะ ในภาษาจีนกับคำว่า我爱你แปลว่าฉันรักเธอ ฉันรักคุณนะคะ ในภาษาจีนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่คนจีนนะคะ เขาจะบอกรักกันเนาะ เขาจะใช้รหัสนะคะ เป็นเลข 520 อันนี้แหละ 520 เนี่ยนะคะ เราได้รู้ความหมายของรหัสตัวนี้ไปแล้วเนาะ มันก็ยังมีความหมายนะคะ ที่เขานำมาทำเป็นวันสำคัญด้วย เนื่องจากว่าในนั้นมันจะมีเลข 520 เขาก็เลยถือเอาเลข 20 เนี่ยนะคะ มาเป็นวันที่เนาะ วันที่ 20 นะคะ ส่วนเลข 5 เนี่ยก็คือเดือน 5 ซึ่งก็คือเดือนพฤษภาคมนั่นเอง ก็เลยกลายเป็นว่าวันที่ 20 นะคะ เดือน 5 ของทุกปีคือ 20 พฤษภาคมเนี่ยนะคะ จะเป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่จะสารภาพรักหรือบอกรักกันนะคะสำหรับชาวจีนเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแอบรักใครหรือแอบชอบใครนะคะ เราสามารถที่จะบอกเขาได้เนาะในวันที่ 20 พฤษภาหรือว่าอาจจะพิมพ์ไปว่า 520 นะจ๊ะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ คือเป็นรหัสนะคะ บอกว่าฉันชอบเธอแบบน่ารักน่ารักเนาะ ซึ่งชาวจีนเขาใช้กันจริงๆนะคะ โดยแฮชแท็กนะคะที่โดดเด่นสะดุดตาในวันนี้นะ ซึ่งติด top 5 เลยนะคะสำหรับ 10 Twitter Thailand ก็คือแฮชแท็กนะคะ 520 รักไบรท์วินนะ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าตอนนี้เนี่ยไบรท์กับวินเนี่ยคือใครไบรท์วินเนี่ยนะคะคือเป็นดาราดังมากๆเลยตอนนี้นะคะ เป็นดาราไทย ซึ่งเล่นซีรีส์เรื่องเพราะเราคู่กัน Together the Series นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยซีรีส์ได้จบไปแล้ว แต่ว่าแฟนๆเนี่ยนะคะคือยังมีความคิดถึงอยู่ตลอดเวลา วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 20 พฤษภาคมพอดีนะคะ ก็เลยได้มีแฮชแท็กนี้เกิดขึ้นค่ะ เป็นแฮชแท็ก520 รักไบรท์วินนะ ซึ่งก็เหมือนเป็นการที่แบบว่าแฟนคลับนะคะ ไปบอกรักเนาะศิลปินที่เราชื่นชอบนะคะ อันนี้เนี่ยติด top 5 เทรนด์ทวิตเตอร์ไทยแลนด์วันนี้เลยนะคะ คนทวิตเป็นแสนเลยอะและที่ฟินกว่านั้นนะคะ ก็คือว่าน้องวินเมธวินเนี่ยนะคะ ได้มาทวิตนะ บอกว่าไบร์ทวินก็รักนะ แล้วก็แฮชแท็ก520 รักไบรท์วินนะ และหลังจากที่น้องวินนะคะ ได้มาทวีตก็ฟินกว่านั้นอีกนะคะ คือไบรท์เนี่ยก็ได้มาตอบทวีตของน้องวินเนอะว่าใช่ เหมือนมาบอกรักแฟนคลับกลับนะคะ ก็ฟินกันไปสุดๆเลยนะคะ ทั้งไบรท์ทั้งวินเนี่ยได้รับข้อความที่แฟนคลับส่งไปนะ แล้วก็มีการตอบกลับนะคะว่าแบบไบรท์วินก็รักนะเหมือนกันเนาะโอ้โห ก็คืออันนี้นะคะทำให้เหล่าแฟนคลับ โอ้โห รู้สึกมีความสุข happy มากๆเลย อันนี้เนาะก็ถือว่าเป็นรหัสน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งชาวจีนเขาใช้กันจริงๆเนาะ แต่ว่าคนไทยอาจจะแบบยังไม่ชินนะคะ ยังไม่ค่อยเคยเห็นและอาจจะมีความสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเขาโพสต์กันจังเลยเลข 520 นะคะ วันนี้ก็มาเคลียร์กันแล้วเนาะว่า 520 เนี่ย แปลว่าฉันรักเธอนะจ๊ะ จุ๊บๆเนาะ เรารู้แล้วนะคะว่ารหัส 520 เนี่ยว่าหมายถึง I love you เราก็สามารถที่จะแอบเอาไว้ใช้นะคะ บอกคนที่เราชอบก็ได้เนาะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ สุกี้ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย 520 นะจ๊ะ